รีวิวเครื่องเล่นเทปพกพานะครับ ตัวนี้เป็นแบบวินเทจนะครับ เป็นยี่ห้อ AudioMate Model CS-100 Made in Japan นะครับ ระบบ Stereo Mini Hi-Fi นะครับ Auto Reverse นะครับ กลับม้วนอัตโนมัตินะครับ ออกแบบมาดีมาก Made in Japan นะครับ เป็นระบบ Stereo มีสายสะพายเรียบร้อยนะครับ สายสะพายสภาพอย่างดีเลยเป็นหนังนะครับสำหรับสะพายข้างเท่มากนะครับตัวนี้ Made in Japan นะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด 4 ก้อนนะครับถ่าน 2A 4 ก้อน หรือว่าใช้ไฟ DC ได้นะครับ 6 โวลต์บวกในหาได้ทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ผม test โดยการใช้ถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ มีสายสะพายเรียบร้อย Auto Reverse Auto Detect กลับม้วนอัตโนมัติม้วนหมดนะครับ ทดสอบฟังระบบเทปก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เล่นแบบเปิดฝาได้นะครับ กลับม้วนอัตโนมัตินะเล่นหน้าเล่น A B ได้นะครับ เริ่มต้นกด Play ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเสียบ หูฟังเสียบออกลำโพงก่อนโทษทีนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้มีลำโพงในตัวนะครับ ออกหูฟังเป็นระบบสเตอริโอเสียงแน่นมากนะครับ มันการันตีว่ามันเป็นสเตอริโอ mini hi-fi นะครับ cassette player นะครับ เดี๋ยว ทดสอบให้ดูแบบเปิดฝา
นะผู้ชายแต่ฉันนี้ทนไม่ได้ อย่าทำลายค่ากันทั้งปี
เสียงดีมากนะครับ
บ่อยากเห็นถึงบ่อยากพอแต่เขาละหนอเป็นกรรมบาดเพิ่นเคยเห็นอยู่เรื่อยมีเรื่องเสียง
volume อยู่ฝั่งนี้ volume ไม่มีคอกแคกนะครับ
เมียคนนี้ไม่ต้องการ จะเป็นสะพานหรือบันไดให้ใครข้ามมา บ้านหลังนี้เราได้อาศัยชาหน้าแจ้งแก่ใจทั้งผู้ชาย
Reverse ก็กดตัวนี้นะครับ เวลา reverse นะครับ
แหวนใส่ไว้ใส่ใส่ในคอภูมิใจเลยน้อบ่ว่าชายเมืองนอก เฮาทั้งสองจะเป็น
นี่ฮะ reverse ได้เลยนะครับ
บันไดให้ใคร
เดี๋ยวระบบ auto reverse เดี๋ยวผมจะ test ให้ท้ายๆคลิป
บ้านหลังนี้เราได้อาศัยชายคา อยู่สร้างมันมาด้วยมือของเรา
หรือว่าปิดฝาอย่างนี้ก็ได้นะเครื่องจะมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองวอตมานะครับ
ชายน้องคนเห็นที่ต่อชานบ้านใหม่แล้วพาเขามาอาศัย ฝากไว้ที่ข้างเรือนเราแบ่งที่นอนหมอนมุ้งจากห้องนี้ไปให้เขาไม้ นี่ก็ปลายธันวา
เต็มระบบเลยนะครับตัวนี้นะครับ
พี่จ้าใกล้ถึงปีใหม่ ทุกช่วงไม่เหือดหายวันนัดเตรียมตัวมั่นใจความฝันไปใกล้เข้ามาถึง วันนั้น
ตัวเครื่องจริงๆจะออกสี ออกเหลืองนะครับ แต่ไม่เหลืองเนี่ยประมาณเนี้ยสีจริงจะอยู่ตรงนี้นะถ้าเจอแสงไฟนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมทดสอบระบบ reverse นะครับ เวลาเอาม้วนออกนี่ดันออกปกติเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ระบบสเตอริโอ เดี๋ยว test ระบบ reverse แล้วก็ระบบกอให้นะครับ ใส่ม้วนอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วดันเข้า พอดีไม่ลง พอดีใช้มือเดียวต้องขออภัยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ระบบกอนะครับ กดกรอเนี่ยฮะ นะครับจะกอ ขวาตามรูป กอซ้าย ก็กดกอซ้าย กดกรอแล้วก็มาเลือกตรงนี้ ตรง reverse นี้นะครับ ใช้ทั้งเป็น reverse แล้วก็กอนะครับ เลือกกดกรอ นะครับ นี่ครับมันจะอัตโนมัติเลย เดี๋ยวผมทดสอบระบบ reverse ให้นะครับ จะกลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ ปึ๊บเห็นไหมกลับมาแล้วนะฮะหรือว่าจะกลับด้วยมือก็มากลับตรงนี้ ระบบดีมากนะครับ ออกแบบมาดีมากนะครับเนี่ยฮะกลับม้วนอัตโนมัติ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ระบบ STEREO นะครับ เสียงดีมากๆนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบโอเคนะครับผมจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ